8 9 7 8 up 9 10ศอกเริ่มสูง 11 6ที ใช่ ต้องกลับมา 90 องศาแบบนั้นแหละ 7อุ้ยหมุนให้เลย8โอเค หมุนเองไปเลย หน้ามองตรง 9 บีบสะบักข้างหลัง 10 อีก10ที 11 17 18 19 7 up 8ตัวไปข้างหน้าอีกนิดนึง โอเค แล้วดึง 11 9 10อือฮะ 8 9 up 12